สวัสดีครับ ผมหมอเจดิอาทคลินิกนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของกรณีที่ประเทศไทยเนี่ยมีเคสที่เสียชีวิตนะครับ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับสารที่เรียกว่าไซยาไนด์นะครับ จริงๆไซยาไนด์ก็มีหลายรูปแบบนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของเกลือไซยาไนด์นะจะเป็นพวกโพแทสเซียมหรือโซเดียมไซยาไนด์ปกติแล้วไซยาไนด์เนี่ยก็คือยาเบื่อหนูดีๆนี่เองนะครับ นอกจากนี้นะครับแหล่งอื่นๆที่พบได้นะครับ ก็จะมีพวกแหล่งตามธรรมชาตินะครับ ก็กลุ่มของเมล็ดอาจจะเป็นแอปเปิลนะครับเมล็ดพวกพีชพวกกลุ่มแอปริคอตนะครับหรือพวกดอกไฮเดรนเยียนะครับ พวกนี้ก็จะมีสารไซยาไนด์อยู่เหมือนกันนะครับ นอกจากนี้เราอาจจะไม่ค่อยรู้คือตัวของบุหรี่นะครับ บุหรี่เนี่ยการที่เราสูบเนี่ยเราจะค่อยๆได้รับไซยาไนด์ไปเรื่อยๆ นอกจากนี้แล้วเนี่ยการสูบบุหรี่ก็ยังไม่ได้ค่อยดีนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับที่จะไปแย่งจับกับตัวฮีโมโกลบินนะครับทำให้ร่างกายเราเนี่ยขาดออกซิเจนแล้วขาดพลังงานคำว่าไซยาไนด์มันเข้าไปแล้วทำให้เกิดอะไรขึ้น มันก็จะไปทำการยับยั้งตัวไมโตคอนเดรียนี้นะครับทำให้ไม่เกิดการสร้างพลังงาน ซึ่งตัวจะเกิดอวัยวะล้มเหลวต่างๆ ได้สำหรับอาการของไซยาไนด์นะครับก็ขึ้นกับว่าเราได้รับทางไหนแล้วก็ขึ้นกับปริมาณเท่าไหร่ ยกตัวอย่างครับสมมุติว่าการหายใจนะครับ พวกนี้เนี่ยก็จะทำให้มีหายใจไอมีเสมหะหรือว่าหายใจลำบากนะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อไซยาไนด์ถูกกระแสเลือดแล้วเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปที่บริเวณสมองของเรานะครับ สารที่เรียกว่ากาบาอันนี้ก็จะทำให้เกิดอาการชักได้นะแต่ก่อนนั้นเนี่ยอาจจะมี อาการเช่น เวียนหัวสับสนกระสับกระส่ายแต่ถ้าเกิดเป็นมากก็จะเป็นชักหมดสติ ทางอื่นๆนะครับ ก็อาจจะมีเช่นการกินจะเป็นข่าวนะครับว่ามันมีการปนเปื้อนช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะมีคลื่นไส้อาเจียน ถ้าเกิดเป็นมากๆก็มีท้องเสียได้ นอกจากนี้แล้วที่เราไม่รู้คือมีผิวหนังนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดเราได้รับไซยาไนด์หรือโดนไซยาไนด์ทางผิวหนังเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของอาการแสบ แล้วก็เป็นแผลพุพองก่อนได้นะครับ ซึ่งเรามักจะรู้ตัวอันนี้นะไซยาไนด์เนี่ยเข้าไปแล้วอันตรายแค่ไหนก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดได้รับสารปริมาณมาก ก็อาจจะมีอาการที่ค่อนข้างรุนแรงและรวดเร็วและอาจจะเสียชีวิตได้ภายในหลักนาทีนะครับ คราวนี้ถามว่าถ้าเกิดเราเจอคนข้างเคียงหมดสติ แล้วเราเจอข่าวนี้เรานึกถึงว่าเอ้ยอาจจะเป็นไซยาไนด์หรือเปล่าเนี่ยหลักเบื้องต้นของการช่วยชีวิตเลยนะครับ คือเราเรียกว่าการทำ CPR ถ้าเกิดหมดสติเรียกไม่รู้ตัวเรียกไม่ตื่นนะครับ ก็เบื้องต้นก็จะมีการกดหัวใจใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่อยากจะเน้นเลยคือ ถ้าเกิดเรานึกถึงเรื่องไซยาไนด์อย่าไปเป่าปากนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าคนไข้ได้รับไซยาไนด์มันจะมีการระเหยออกมาทางการหายใจได้นะครับ ถ้าเกิดเราไปเป่าปากเราก็จะได้รับพิษของไซยาไนด์ด้วยเช่นกัน อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เน้นย้ำก็อยากจะให้ทุกคนนะครับได้รู้ถึงเรื่องของไซยาไนด์แล้วก็มีความตระหนักในเรื่องของความอันตราย ถ้าเกิดใครมีคำถามสงสัย จะให้ผมพูดเรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้มาที่ด้านล่างนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ